คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับใน FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้พี่คิงมารอบ2แล้วนะ แต่วันนี้ มา กี่โมงเนี่ย10เอ้ยไม่ใช่10เลย ทุ่มหนึ่ง 47 นาทีนะไม่มีตาราง lucky time ยังไม่ออกหรือไงยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเจโซคงมาแจ้งแหละรอบ2 ทุ่มปกติน่าจะมาแล้วเนาะ โอเคให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดก่อนแล้วกันก่อนที่พี่คิงจะมาพูดว่าทำไมพี่คิงถึงมารอบดึกแล้วนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยเห็นไหมรวมถึงก็จะมีการแจ้งเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมปกตินะแต่ก็ไม่ได้100%แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกแค่นั้นเองนะก็เลือกเล่นเอาตามความชอบหรือว่าผนวกกับการ เกมไหนที่เราถนัดก็จะได้เป็นแนวทางว่าเราเล่นเกมไหน เล่นเกมไหนง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นมากกว่าเนาะโอเคประมาณนั้นในกลุ่มพูดคุยทั้งวันเห็นไหม ก็จะมีการพูดคุยทั้งวันนี่แหละว่าเกมไหนมันมาดีอะไรอย่างเงี้ยใครเขาจะแคปกันมาลงนะพอแตกปุ๊บนะโอเค นะประมาณนี้สมาชิกล่าสุดของกลุ่มเราตามนี้เลยนะบวกไปอีก 4,000 ตอนนี้เป็นกลุ่มที่3แล้วนะก็ 4,600 กว่าคนแล้วใกล้จะเต็มแล้วนะสำหรับกลุ่ม3โอเคนะอ่ะคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกมา วันนี้เราทำคอนเทนต์กัน วันนี้พี่คิงพี่บัง พี่ไมอามี่นะ มันไปขิงพี่คิงไว้พวกนี้บอกเนี่ยเขาเล่นทุนร้อยกันแตกกันพึบพรับมึงไม่ลองมั้งอ่ะพี่คิง ยากเหลือเกินเกมลูกรักกูก็ ปั่นไม่ค่อยเข้าฟรีด้วยสินะแต่ลองดูได้มาลองดูกันแล้วกันว่าทุนร้อยกับ Caishen Wins พี่คิงจะเล่นยังไงปะ มา อยากรู้ไหมพี่คิงจะเล่นยังไงทุนร้อยเล่นอย่างนี้ไง <laughs> ซื้อแม่งไง มึงจะปั่นน้ำเหี้ยอะไร Caishen Wins เป็นเกมหนึ่งที่เล่นแล้วปั่นไม่ค่อยจะเข้าฟรีมาแต่ทุนร้อยเล่นคูณต่ำๆก่อน พี่คิงเห็นเล่นทุนร้อยกันจังเลยช่วงนี้ แล้วก็แตกกันดีนี่ มาดูดิ เราจะได้เท่าไหร่ หรือเราจะมาเร็วไปเปล่า โอ้ยเบากริปโอ้ bet หนึ่งเอ้ยมันไม่ใช่ bet หนึ่งมัน bet สอง โอ้มันเลยเบาโอ้ยดูโอ้โหเป็นความตื่นเต้นอันเบากริบแต่ได้อยู่197ยังเหลือ6หมุนเพื่อน เปิดมาถือว่าเป็นความโอเคอยู่นะเปิดมาแล้วนอนเลยผางเข้าไปวายตั้งดอกนี้ วายตั้งดอกนี้วายตั้งดอกนี้โอ้โหไม่มีอะไรเลย ไอ้เพื่อน love ไอ้เพื่อน love เจอุ้ย วายอีกแล้วชิงรอชิงรอมีแค่ชิงรอ48โอเค เปิดมาถือว่าแจ่มจะเต็มแจ่มว้าวอยู่นะ เอาจริงๆ พูดถึงการเล่นทุนร้อยเนี่ย เอาจริงมันเล่นยากมากชิงต้องไม่แม่งเอ้ยชิงต้องไปชิงอะไรละประทัด กูก็พูดแต่ชิง หนึ่งหมุน จบเท่าไหร่ แม่งเอเต็มกระดาน336โอ้โห ปกติถ้าแปะนอนมาสักทีนี้มันน่าจะ โอเคกว่านี้นะ มาพี่คิงจะแนะนำการเล่นสำหรับทุนน้อย100 เดียวโอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห27 บาท หลายคนก็ถามพี่คิงเหมือนกันลองเล่นทุนร้อยให้ดูหน่อยเอาจริงๆการเล่นทุนน้อยยากมากซึ่ง พี่คิงจะพูดว่าทำไมมันถึงเล่นยากทุนร้อยคือเกม Caishen Wins เนี่ย มันเริ่มต้นที่ bet 2ถูกไหม นะก็ง่ายๆถ้าเรา auto มันก็จะได้แค่50หมุนซึ่ง Caishen Win 50หมุนมีโอกาสเข้าฟรีน้อยมาก Caishen Win ไม่ใช่เกมที่แบบ ยังไงดี Caishen Win ไม่ใช่เกมที่แบบปั่นแล้วเข้าฟรีง่ายไงพี่คิงเลยไม่ค่อยแนะนำให้ปั่น เพราะเราเคยพูดกันมาแล้วว่าทุน 1,000 วันนั้นพี่คิงปั่นให้ดูแล้วเห็นไหมเล่นแค่ bet 10เอง ได้ตั้ง100หมุนอะ แม่งยังไม่เข้าฟรีเลยนะ ต้องมาแบบเนี่ยอาศัยแตกนอกแล้วแบบหมุนหมุนเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าฟรีแต่มันยากเดี๋ยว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  ผางเข้าไปโอ้ย โอ้ย โอ้มา เฉย โอเคคูณ12จ่ายอยู่นะ เมื่อกี้พี่คิงลองเปิดคูณ10ลองไล่ไปมาเราลองพูดกันบ้างทีนี้ เอาจริงๆถ้าเปิดมาทุนร้อยนะพี่คิงแนะนำให้ซื้อเลยนะเพราะอย่างน้อยมึงต้องเตรียมใจมาเสียตังค์แล้วแหละ100นะ ก็ลองทุนน้อยแนะนำให้ลองเปิดแบบพี่คิงก่อนก็ได้เปิดคูณ10ก่อนแต่ถ้าใจถึงก็ไปคูณ12แต่แนะนำว่าคูณ10ก่อนก็ดีถ้าสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะแต่การหมุน8คูณ8ย้ำเลยว่า มันยากเอาจริงมันยากมากที่จะให้แตก คูณ10ก็ถือว่าจ่ายน้อยมากแล้วนะแล้วมึงไปหวังอะไรกับคูณ8ล่ะ มีหลายคนบอกเล่นคูณ8คูณ8แตกได้แต่น้อย จากประสบการณ์นะ มาเราลอง แต่ได้อยู่ นะวันนี้เท่าที่ดู โอเค8คูณ12ได้อยู่ยังไม่ตกดำเลยเนี่ย3ไม้ อย่าว่าสิ เอมา200ได้เรื่อง โอ้โหลูก เปิดมาสวย เลยค่าหมุน ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้วแน่นอน โอ้ยมาจากไหนโอ้ยวันนี้มาไวเกมไว เฮ้ย พอเราเอาทุนมาน้อยๆแม่งเสือกแตกดีพอกูพกมาเยอะๆมึงเสือกแดกกู โอ้ดูดิ โอ้นี่ถ้าเป็นเบ็ดสูงๆพี่คิงเอาทุนมาเยอะๆมึงคิดดูว่าแตกขนาดไหน โอ้โห โอ้โหดู เฮ้ยแต่โอกาสที่จะมาอย่างนี้น้อยมากเลยนะจริงๆมันจะบทจะมาแบบสามไม้ยากมาก นะ547 1,200เฮ้ย10 เท่าแล้วนะ หยุดไหม เฮ้ยอยากหยุดก็อยากหยุดอยากต่อก็อยากต่อมันมาดีว่ะเฮ้ย เอาไง <laughs> แม่งสองแง่สองง่ามสองจิตสองใจ อยากเล่นต่อ นะ เอาไงดี ไปดินะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อีกสักไม้แล้วกัน แต่จริงๆเมื่อกี้หยุดได้แล้วนะ10 เท่าก็ถือว่าเยอะมากแล้วแต่พี่คิงไม่ซีเรียสไงเพราะมันทุนแค่100 เดียวเองนะ นี่ก็ถือว่ากำไรอุ้ย10 ตัวเอ้ย10 ตัว10 หมุน มาลงมา โอเค แม่งถ้ากดผ่านถือว่าเราแถมข้างบนมาหนึ่ง โอเคอุ้ยวันนี้ผ่านหมดเลย โอ้ วันนี้หมุนไม่ตกดำเลยนะรอบค่ำนะ เปิดมาสวยโอ้โห ประทัดมึงไม่มาตรงนั้นล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนจ่ายกูก่อนจ่ายกูก่อน อย่าว่าวสิโอ้โห4 หมุน โอเคมาสักหน่อยชิงช่องหนึ่งมาเปล่าคิวมาชิงช่องหนึ่ง โอ้ยแม่งชิงขาดช่องหนึ่ง ยังไงลูก ประทัดโอ้โหว่าวหมดเลย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหได้อยู่ มาลูกมาโอ้เหลือ2 หมุน โอ้โห ประทัดโอ้ยแม่มึง เค ประทัดมา อะไรวะมีอะไรมั้งวะ เอสวย ชิงขยับมาสู้ อุ้ยเอเอเอโอ้ยเอไม่มาแล้ว โอ้ยดูเอถ้าเอตกมาช่วงนี้กรี๊ดเลย โอเค โอ้ยสุด1,404 1,428พอ โอ้ยมาไกลเกินฝันนะจริง โอ้ยทุน100แตก 2,000 บ้า โอ้ยแบบนี้แบบ เอาจริงๆแบบมาแบบนี้คือแบบ เอาจริงๆก็คือฟุกอะนะ ยากจะแตกแบบเนี้ยนะสำหรับทุน100แนะนำว่าสัก500พุท1,000นี่ก็คือเยอะมากแล้วจริงๆก็ถอยได้แล้วนะแต่พี่คิงไม่ได้ซีเรียสไงเพราะว่าปกติพี่คิงเล่นประมาณทุน500อยู่แล้วเนาะก็ลองเอาไป adapt กันดูนะแต่พี่คิงแนะนำว่าให้ซื้อเถอะอย่าไปปั่นเลยมันโอกาสเข้าฟรีน้อยมากกับเกม Caishen Wins นะแนะนำว่าตัวคูณต่ำๆก่อนแล้วค่อยไล่ไปเหมือนที่พี่คิงเล่นนะแต่อย่ากดคูณสูงมากเพราะว่าทุนเราน้อยเนาะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมผู้ความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไม่เล่นแล้ว2 รอบแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ